พี่น้องเอ้ยบักไงเลยครับบ้านนี่ โอ้โหนี่มันนะแม่
เออ สองตัวเลย
สินะแม่มันจังบ่ เสียหน้าเสียตาจ้ะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สอนทองน้อยลือชานะครับพาพี่น้องมาหาปลายามอีหลงเคลื่อนบนรัดครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าสิมานบ่มานครับพี่น้องไปเลยครับลุยกันเลยกับอาวครับนี่กำลังแต่งเรืออยู่ครับ มาเขา ออกเดินทาง ลงไปยาม อีหลงนะครับ ยามอีหลงนี่บ่แม่นอีหลงป่วยเด้พี่น้องอีหลงนี่คืออีหลงนี่ เป็นลอบดักปลานะครับพี่น้องบ่แม่นอีหลงเป็นคนเด้ อีหลงบ่ได้ป่วยครับ ที่ว่าไปยามอีหลงนี่คือไปยามรอบแหล้วครับ แต่ว่ามันชื่อว่าอีหลงครับพี่น้องพูดแล้วครับออกไปทางพูดแล้วครับพี่น้อง แนวดักปลา โอ้เดี๋ยวให้ขึ้นก่อนเนี่ย ปึ๊บ โอ้เรือก็สุดยอดครับพี่น้อง เอาไปทางนี่ก่อนมันบ่
เอาตัวนี้ก่อน
เดินเครื่องเลยพี่น้อง <coughs> นั่งเครื่องเลยครับ นั่งเครื่องไป <laughs> บ่ได้พายเห็นบ่
บ่น้ำไหลจังเลย
ไปเลยครับมุ่งหน้า ไปยามอีหลง ด้านหน้าคือ อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับพี่น้อง ฟังทางนี้ก็จะเป็น อำเภอภูเวียงครับ จังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิม น้ำหลายครับพี่น้องปีนี้จะได้เฮ็ดนาปังอยู่ครับพี่น้อง น้ำหลาย เอ้า มันจะบ่ขึ้น คู่ติเนี่ยคู่หนองติ โอ้นกกับมาง่อยกินนะ คนขับเรือครับ โอ้ โอ้ <laughs> ทำทอครับ ชนทอปลาปลา ทอปลาปลาหมู่บ้านครับ มีทอดำลงมาครับพี่น้อง นั่งหนาเขามันว่าเอา
ล้างแล้วเนี่ย
ถึงแล้วครับพี่น้อง ถึง
เรื่องหัวเราเงี้ย
โอ้ย
เอาเดี๋ยว ทำมือก่อน <laughs> ต้องมาใส่มันไป
ตายเรื่องเอาเงี้ยครับพี่น้องเพราะว่าเฮายามเขาต้องมีเงี้ย ห้ำมาใส่ครับ เลย ไปไพ่มาไปไพ่มา นะครับ โอ้ยเสียหายเลยพี่น้องเอ้ยลืมเงี้ยพอนะ
เงี้ยมาใส่ เดี๋ยว เดินแล่นลงมาใหม่
ครับหลังแรกครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิมานบ่มานหลังแรก อันมานเด้อปูเด้อมื้อนี้ ใหญ่มาไหมติ
ใหญ่มาไหม
โอ้ยคืออะไรแม่ใหญ่มาไหมครับ
บ่มีจักตัว
โอ้บ่มีครับหลังนี่บ่มีครับพี่น้อง เมียยังบ่น่ะ
ยังอยู่ โอ้ย
โอ้ขึ้นครับพี่น้อง เอ๊บโอ้มาแล้วครับพี่น้องปลานิลน้อย ปลาขาวครับโอ้ปลาขาวใส่ตัน ขาวใส่ตันครับ
อันนี้สามตัว
ครับรุ่นดีครับพี่น้อง รุ่นอีกรุ่นหลังนี้ครับมัน ทวด มาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลานิลปิ้งแซ่บครับพี่น้อง รุ่นนี้ปิ้งแซ่บ มันก็ค่อยมันไปละแม่ ไปต่อ
เอาแค่ครับ
ได้หลายตีมือนั่น
ได้หลาย กุ้งก็ได้เป็นโลกตัวเนาะ
โอ้ กุ้งไงเนี่ย
เออโล2 ขีด
กุ้งไงก็ถือครับพี่น้อง เขาเอิ้นกุ้งมังกรมันบ่
กล้ามตาม
กุ้งกล้ามกราม กุ้งกล้ามกราม ขึ้นมาดูกุ้งเอากุ้งกล้ามกรามขึ้นมาเบิ่งดู นี่บ่กุ้งกล้ามกราม บรรยากาศตอนนี้อาจจะร้อนจังน้อยได้อพี่น้องพอมาถึง เที่ยงพอดีเฮ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยบักไงเลยครับบ้านนี่ โอ้โหนี่มันนะแม่
เออ สองตัวเลย
จังซี่นะแม่มันจังเบิด เสียหน้าเสียตาจ้ะ พี่น้องเว้ย มาแล้วครับ ปลานิลใหญ่ครับ พี่น้อง
สองตัว
ปลานิลใหญ่สองตัว ตัวละโลแล้วครับ เออยังคักเลยครับ ใหญ่พี่น้องปลานิลใหญ่โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
นกบ่ออก
ห่วย ปลานิลใหญ่มาแล้วครับ
ยกเลย
นักล่าปลาใหญ่เขื่อนบนรัดครับ อันนี้ห้อนแตง โอ๊บ
มันมีหลังหมันหลังบ่หมัน
ก็มีมาแล้วครับบัดเอาค่อยรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ น้ำขึ้นครับโยก พี่น้องเบื้องอาจจะ หัวอาจจะวิ่นไปน้ำ <laughs> เอารุ่นดีครับรุ่นดี ปลานิลใหญ่ดู หันได้มาแล้ว สองตัว พวกเอ้ยยังจังเลยพี่น้องบานนี้ครับแม่มึงพี่น้องเบิ่งดูบานนี้ครับ มาแล้วมาแล้ว อาหยาเลยบานนี้ โอ้โห โอ้โหพี่น้องเบิ่งเลยครับ
ไปกำก็มี
ฮะ
ไปกำ
ไปอีกกำ ไปอีกกำ
ปลากาดำ
โอเค ฮึบฮึบฮึบ สนุกสนานครับพี่น้องท่ามกลางแดด นะครับ ตั้งห่มก่อน <laughs> อ๋อขออภัยครับ หนีโควิดมา ลงเขื่อนครับพี่น้อง
อ่า
นี่ครับ กำลัง เริ่มได้แล้วครับพี่น้องเริ่ม หนาๆแล้ว เริ่มสู้เริ่มยกขึ้นมานี่สู้นี่ถือว่ายังคักแล้ว
เนี่ย โอ้
โอ้ย
ตัวที่
พูดดีครับพี่น้องหลังนี่อยู่ป่าไหม ป่าหญ้าพร้อมครับ อุ้ยสายเข้าสายเรียกเข้าครับ
ผมมีจักตัว
มาหลังนี้บ่มีครับพี่น้องบ่ ว่าจะถือจุดหลังเลยครับพี่น้อง พ่อจร
จาน
ไอ้จาน ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลัง อันนี้สะดุ้งนะครับ สะดุ้งเพิ่นก็ขี่เรือไปเรื่อยยกไปเรื่อยครับพี่น้อง สะดุ้งในเขื่อนครับ แต่ว่าเฮายามอีหลง หม่องไหนบ่มีเพิ่นก็ขับ เรือไปเรื่อยๆแหล้วครับพี่น้อง วิถีอีสานชาวบ้านเฮา อันนี้เฮามาลุ้นอีหลงเฮาว่าสิหมานบ่หมานหลังนี่ครับพี่น้อง คลื่นนะครับคลื่นซัด คลื่นซัดครับพี่น้อง โอ้ย
เก้า
หลังนี้บ่ถือครับ มาลุ้นอีกครับ
เอารุ่นรุ่นรุ่นสวดสวดมาเนี่ย
รุ่นดูบึ้มบึ้มจักบาทดูมาเคลียร์ตัว สวดจักบาทได้ไหม ครับโอ้3 4 ตัว5 ตัวครับพี่น้อง5 ตัวเครื่องโล่คนนี้6 ตัวมันตัวน่ะ6 ตัวครับพี่น้อง ไปหมานไปละแม่ท่ามกลางแสงแดด ที่หลงหายหลังหนึ่งครับ ปลาดึงหนีไปใส่บุ
แม่เรียกตัดความกับพี่
เอารุ่นน้อย สวดอ๋อปลานิ่นน้อยครับ เนี่ยพอถึงมั้ง โอ้ย หลังต่อไปครับพี่น้องมันรุ่นมันรุ่นมันรุ่น มันบ่มันมันรุ่นกัน น้ำอยู่นี่เลิกประมาณจักเมตรอ่ะ
3
3 เมตรฮึบอ้าวมาอีกแล้วครับ โอ้ตัวงามอยู่ซับนี่ สวยอยู่สวยอยู่
ประมาณ3 เมตรกว่า
เนี่ย ไม่ถึงป่ะนี่ เว้ยมันบ่แม่น3 เมตรแล้วครับ
ฮะ <laughs> แล้วก็เบิ่งเสียคือจังสั่นๆนึงซั่นดอก
ฮะ
เอายังบ่อยากออก
1 2 3 4 4 เมตรประมาณ5 เมตรแล้วครับน้ำอยู่เนี่ย ไม้ไผ่นี่มันสุด เกือบสุดเรือเนาะ โอ้ยโฮมเพิ่นอยู่นี่ก็มีตัวนี่ ไปหลังต่อไปครับ มันว่ามันหลังต่อไปรุ่นไปเรื่อยๆครับมีประมาณ30หลังเนาะมันบ่30หลังได้พอ10ไปนี่
อยู่นี่ล่ะ
ประมาณ10หลังแล้วครับพี่น้อง
12นี่ล่ะ
นะครับ มาลุ้นกันอีกเลย
เอาไว้
ว่าจึกบ่จักติ ตัวนี้มันบ่ค่อยดิ้นตัว ปึ๊บอ๋อ มันตัวน้อยมันเลยเบาแวงแวง มีหลายอย่างแซ่บ ไปครับ เดี๋ยวจักหลังกว่า อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ มันบ่มันไปลุ้นกัน วันนี้เรามา หาปลาเขื่อนบนรัดครับ ยามอีหลง หลังสุดท้ายแล้ว เอากุ้งใหญ่ดูกุ้งใหญ่
สองตัวบ่ทันมีหมู่อยู่
โอ้ยสองตัวนึงเด้ จวดจักบาทโอ ปลานิลใหญ่ก็ได้ หลังสุดท้ายครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานครับ ว่าผิดหวังครับหลังสุดท้าย
เอาออก
แน่นอนอยู่หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวสิไปสรุปยอดให้พี่น้องเบิ้งนะครับตอนถึงฟังแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เอาไว้ ซ้ำนี่ก่อนไปสรุปยอดครับ ครับพี่น้องตอนนี้เฮายามอีหลงแล้วล่ะครับกำลังกลับเขาฟังครับพี่น้อง กลับเขาฟังก็จะไป สรุปยอดให้พี่น้องเบื้องว่าจะได้หลายได้หน่อยซ้ำใดครับพี่น้องแต่ว่าอยู่เรือก็เห็นหลายพอได้กินอยู่ครับ นี่ครับ พ่อบินไปแล้ว นกกระยางขาวนกกระสา แล้วครับถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งแล้ว ชนกันได้นั่น โอ้โหเสี้ยนมากครับพี่น้อง <laughs> เขาซ้อยเลย เขาเล่นเนี่ยโอ้สอบใบขับขี่ผ่านเลยนี่ โตด ถึงแล้วครับพี่น้อง มาสรุปยอดกันเลยว่าสิมันสำไรบานนี่ โอ้ โหกุ้งครับพี่น้อง โอ้ไข่ตัวนี้
ใครก็บ่บอก
โอ้ยสอยสอย นี่ครับ กุ้งใหญ่ครับ พี่น้องสองตัวนี่ประมาณ ถึงครึ่งโลผมว่า
สีเขียว
4 ขีดโอ้โห4 ขีดครับพี่น้อง
มันหนักเลยเบิ่งตัวน้อยๆก็หนักกุ้ง
ครับอันนี้ ว้าว
หนักบ่รู้สึกบ่
หนักเลยครับพี่น้อง
เอากุ้งออกก่อนแหน่มันเป็นกันตาย
ของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่ง การคอยให้เจ้าคอยนั่นสิกินใส่ <laughs> กินเป็นครับ กินผู้เดียว นี่ครับปลานิลใหญ่ครับ โอ้ยไปไทยครับ อุ๊บ เนี่ยใส่เงี้ยคือเห็ดหาง เงี้ยกับบ่มาแม่โอ้ย
โอ้ยย่างดี
เอาลงมือแรงเลย บ่หลายดอก
กุ้งก็สั่งมีตัวใดบ่อั้นก็บ่มีได้ให้แล้วมื้อนี้ บ่มีแต่บ่ได้กุ้ง เกิด ไปทางใด
อีกสองตัวครับพี่น้อง มันหนีมือป่ะนี่ <laughs> โอ้ย ครับพี่น้องคลิปนี้สอนท่องนายเลชาครับเอา มายามอีลงกะ มันๆ ครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ สวัสดีครับ กดอันนั้นให้เรา ไอตัวแดงๆไง